ต้องสนับสนุนให้เมืองรองเกิด ไม่ใช่มาแค่กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่พัทยาหัวหิน ใช่ไหมเราอยากให้ไปที่น่านเราอยากให้ไปที่กาฬสินธุ์เราอยากให้ไปสุโขทัยเราอยากให้ไปอยุธยา
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งทำให้การ อยู่เขาเนี่ยระยะเวลายาวขึ้นทำให้การใช้จ่ายเนี่ยเยอะขึ้นทำให้เม็ดเงินที่เขาลงไปใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่แค่กระจุกตัวอยู่ที่หัวเมืองใหญ่อย่างเดียว
ครับ
อยากให้ลงไปที่เมืองรองด้วยเหมือนกันตรงนี้ อย่างไรก็ตามระหว่างที่เรากำลังจะพัฒนาเรื่องเหล่านี้ต่อไปเนี่ย เราเองเราก็ต้องดูเรื่องสนามบินด้วยความพร้อมของสนามบินด้วยใช่ไหมครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเองก็มีการขยาย Z1 ก็เพิ่งเปิดไปอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเองก็ลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่กับ
ครับ
ภูเก็ต
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของการท่องเที่ยวของเรา
ครับ
นะครับสนามบินเชียงใหม่เอง ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็มีความหนาแน่นนะครับแล้วก็ ยังมีปัญหาอยู่ ตอนที่เข้ามาเนี่ยเราก็รู้ว่า นักท่องเที่ยวที่มาจาก เกาหลี ญี่ปุ่นจีนเนี่ย เขาอยากจะเที่ยวให้เต็มที่แล้วเขาอยากจะบินออกตอนหลังเที่ยงคืน
ครับ
ไปถึงประเทศเขาก็เช้าพอดีทำงานต่อได้
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่สนามบินเชียงใหม่ ก่อนวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการบินหลังเที่ยงคืน
ครับ
เราเข้าใจได้เพราะมันจะเป็นมีเสียงรบกวนพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น แต่เพราะการทำงานเชิงลึกของAOT ผู้ว่าการเชียงใหม่เอง กับการท่องเที่ยวเองก็มีการประสานงานอย่างดีว่า มันมีความจำเป็นว่าเราจะต้อง ขยายเวลาที่ทำให้เครื่องบินขึ้นลงได้เพื่อเสริมกับนโยบายการท่องเที่ยวของเรา
ครับ
ตรงนี้เขาก็ไปเจรจากับคนที่อยู่ในพื้นเมืองนะครับว่าใครเดือดร้อนตรงไหนอะไรยังไงมีการให้ ผลตอบแทนหรือถ้าใครเอฟเฟกต์เยอะมากก็มีการให้เงินแล้วย้ายออกไป
ครับ
ส่งผลให้ พื้นที่เนี่ยเห็นชอบในการที่จะขยายเวลาเป็น 24 ชั่วโมง ทำให้เครื่องบินสามารถบินมาลงได้ทำให้เพิ่มนักท่องเที่ยวได้
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานเชิงลึกแล้วก็ในระยะยาวเราก็จะไปสร้างสนามบิน เชียงใหม่ International แต่ เพราะว่านโยบายหลักของเราไม่ใช่จะให้แค่เมืองหลักอย่างเช่นเชียงใหม่เป็นเมือง destination ของท่องเที่ยวอย่างเดียว
ครับ
เราอยากให้ภาคเหนืออยากให้ลำปางลำพูนเชียงรายเป็นด้วยเนี่ย เราก็คิดว่าก่อนที่จะคอยชื่อ official เนี่ยเราก็จะตั้งว่าเป็นล้านนา International
อ่า
ใช่ไหมเช่นกัน
ครับ
ภูเก็ตเองก็มีคนต้องการจะมาเยอะแต่ว่าไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวพังงากระบี่ระนอง
ครับ
ก็เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์เหมือนกัน ภูเก็ต International เราก็จะไปตั้งอยู่ตอนเหนือของภูเก็ต อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาเราก็จะตั้งว่าเป็น
ครับ
อันดามัน International ตรงนี้ก็เป็นเราได้เริ่ม kick off โครงการเหล่านี้ไปแล้วเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องของเมืองรองเราก็ไม่ได้ ละทิ้ง
ครับ
นะครับยังมีอีกหลายๆสนามบินซึ่งเราอาจจะต้องไปพัฒนาเพื่อให้อย่างเช่นสนามบินน่านอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับระยะยาวผมไปน่านมา หนหนึ่งนะครับสองหนละ เป็นเมืองที่วัฒนธรรมมีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่าเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลก
ครับ
แล้วก็ในอดีตเนี่ยเป็นเมืองคู่แฝด กับน่านหลวงพระบางเป็นได้
อืม ครับ
ไม่มีเหตุผลทำไมน่านจะเป็นไม่ได้
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงต่างประเทศเองก็ช่วยกันไป work ว่าต้องให้หนึ่งน่านเนี่ยเป็นเมือง มรดกโลกแล้วถ้าเกิดเป็นได้เนี่ยเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ย เขาบินมาเขาก็ไม่ใช่มาแค่หลวงพระบางอย่างเดียวเขาก็จะมาน่านด้วย
ครับ
น่านหลวงพระบางถ้าดูตามแผนที่ใกล้กันมากแต่มีภูเขาคั่น
ครับ
ถ้าขับรถได้5 ชั่วโมง
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ต้องเดินทางจากน่านไปหลวงพระบางหลวงพระบางไปน่านก็แล้วแต่จะไปประเทศไหนก่อนไปเมืองไหนก่อน ก็ต้องอาศัยเครื่องบิน
ครับ
ใช่ไหมเครื่องบินน่านเองก็อาจจะต้องอัปเกรดไปเป็นน่าน International Airport
อื
ใช่ไหมซึ่งการอัปเกรดเนี่ยไม่ยากเพียงแต่เอาเจ้าหน้าที่เข้าไปใส่เรื่องของตม.ตรวจคนเข้าเมืองกับเรื่องของ
ม
custom
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ต้องติดไฟเพราะสนามบินน่านเนี่ยไม่มีไฟ ใช่ไหมเรื่องเล็กๆเหล่านี้เนี่ยการลงทุนอีกนิดเดียวเนี่ยทำให้ยกระดับสนามบินบางสนามบินขึ้นมาเนี่ยแล้วทำให้เมืองรองเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ทุกคนมีความต้องการอยากจะมามีความสะดวกสบายในการที่จะมาได้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับเมืองรองได้ด้วย นะครับ
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้
อันนี้ก็เป็น ใช่ครับถูกต้องครับ